สวัสดีครับผม สวัสดีทุกท่านที่กำลังเข้ามารับชมคลิปนะครับผมที่ช่องบาบูสินค้าเกษตรของเรา นะฮะหัวสวยๆหมดเลยนะครับ ผมได้มีแต่ตอตัวสวยๆมาเลย วันนี้มีกล้วยไม้ป่าอีกหนึ่งชนิดที่ถือว่าหายากที่สุดและ1ปีนายพรานจะเข้าหาให้แค่1ครั้งเท่านั้น นะครับผมกล้วยไม้ที่เป็นไม้อนุรักษ์อีกหนึ่งตัวเลย คือเหยือกน้ำดอย นะครับผมฟังชื่อครับเหยือกน้ำดอยนะครับผมเป็นกล้วยไม้ป่าแท้หายากนะครับผมที่ดอกสวยค่ะตะมุตะมิสวยเลยนะฮะคล้ายๆเป็นเหยือกเป็นแบบคือสวยอะ แปลกครับผมเป็นไม้แปลกที่หายากเป็นงานกอมาหมดเลย จากกิโลละ1,200วันนี้ผมจัดโปรโมชั่นให้ปีใหม่แค่กิโลละ800 บาท3กิโล2,000นะครับส่งฟรี กล้วยไม้เหยือกน้ำดอยนะครับผมกล้วยไม้ดินวัสดุปลูกเป็นดินหรือกาบมะพร้าวสับ ดอกสวยนะครับผมและค่อนข้างหายากนะเหยือกน้ำดอยเป็นกล้วยไม้ป่าแท้หายากนะครับผมที่ปีละ1ครั้งเราจะเก็บได้แค่ปีละ1ครั้งนะครับผมท่านใดสนใจนะ1กิโลงานกอแบบนี้เลยจากกิโลละ1,200โปรโมชั่นปีใหม่นี้1กิโล800 บาทส่งฟรี3กิโล2,000 บาทส่งฟรีเก็บปลายทางไม่บวกเพิ่มรูปดอกผมขึ้นให้หน้าคลิปแล้วนะครับผมท่านใดสนใจกล้วยไม้เหยือกน้ำดอยโทรมาหาเราได้เลยที่เบอร์ 0959418988 ครับสำหรับคลิปนี้ผมขอลาไปก่อนสวัสดีปีใหม่เดินทางไปไหนมาไหนปลอดภัยครับผมทุกท่านขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปครับสวัสดีครับ